สวัสดีครับ วันนี้เฮามาอู้ถึงอัตตหิอัตตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะครับ คำนี้เป็นถ้อยคำในพระพุทธศาสนา นะ พระพุทธศาสนาบอกว่าตนให้เป็นที่พึ่งแห่งตน แต่นายมีเชาว์เนี่ยนะครับ ออกมาบอกว่าวันนี้ของแพงน้ำมันแพง ก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตน พูดง่ายๆคือตัวใครตัวมันครับ ประยุทธ์จันทร์โอชาบอกว่าโอ้ยน้ำมันมันแพงเนี่ยนะจะใช้รถก็ใช้เท่าที่จำเป็น เจอนายมีเชาออกมาบอกอีกว่าของมันแพงน้ำมันมันแพงตนนั่นแหละครับที่จะเป็นที่พึ่งแห่งตน ผมถามว่านายมีเชาว์เนี่ยนะครับ เป็น รองนายกรัฐมนตรีนะครับคุมเศรษฐกิจมีเชาว์จริงหรือเปล่าครับ หรือมันไม่มีเชา หรือว่านายจุดๆๆไม่มีเชา พูดเอาแต่ได้ จริงหรือเปล่า รัฐบาลวันนี้คุณต้องเข้าใจนะครับถ้าคุณไปพูดบอกว่าอัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนประชาชนก็ตัวใครตัวมันแล้วจะมีรัฐบาลไปทำอะไรล่ะครับ ไปทำพระแสงอะไรฮะ นายมีเชา คุณไม่รู้เหรอครับประชาชนลำบากประชาชนเดือดร้อนของมันแพงไม่มีเงินจะใช้ไม่มีเงินจะจ่ายรายได้ไม่มีมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องกลับไปคิด ว่าคุณจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร แต่ไม่ใช่บอกว่าโอ้ยนะครับของมันแพงก็อย่ากินมันเลย นะ <laughs> ก็อย่าไปกินน้ำมันแพงก็อย่าไปขึ้นรถ ตนเท่านั้นแหละเป็นที่พึ่งของตนอัตหิอัตโนนาโถป๊าดนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะแม่นะครับ จะทำอย่างสักอย่างแล้วล่ะ เอาละครับวันนี้เอาแต่อีละครับ ตัวไผ่ตัวมันเนอะถ้าตราบใดประยุทธ์จันทร์โอชายังอยู่รัฐบาลนี่คิดได้แค่นี้แหละครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนหมายความว่า ไม่มีตังค์ซื้อข้าวก็อย่าไปกินข้าว ไม่มีตังค์ซื้อกับก็ไปกินผักแทน ไม่มีตังค์ซื้อผักก็ไปกินหญ้าแทน แต่พวกคุณ กินน้ำมันหลวง ไปไหนก็น้ำมันหลวง เผลอๆก็กินข้าวหลวงเพราะคุณกินเงินเดือนแต่ประชาชนไม่มีจะกินนะครับครับวันนี้ขออนุญาตใช้เวลาแค่นี้นะครับเตาอี้เนาะครับสวัสดีครับ